วันนี้ออกจากห้องมาครับ พี่อบเชยบอกว่าไปเขาใส่เสื้ออะไรไม่รู้นุกใส่เสื้อประเทศไทยมา
ขอถ่ายรูปคู่สองคนได้ไหมอ่ะ
มุมนี้ก็ได้ครับมุมนี้ก็ได้
ได้ครับ
คนใคร <laughs> ทำไมเราใส่เสื้อเหมือนกันล่ะ
มุมนี้ก็ได้ครับ
ผมไม่เข้าใจคุณเหมือนกันครับ
ผมก็ไม่เข้าใจคุณเหมือนกันทำไมเราต้องมาใส่เสื้อเหมือนกันหลายหลายครั้งด้วย
ดีนะที่มันดีนะที่มันยังคนละสี
หลายครั้งแล้วนะ มันประเทศไทยเหมือนกันครับ นี่ครับ
ดีที่มันยังคนละสี
โอ
แต่เราขออุ้มครับผมช้างศึก
้ นี่แหละครับผมเนื้อคู่ครับ ช้างศึกครับ ฟังเพลงอะไรอ่ะ
ยาชินจือ
ยาสิจื้อป่ะ คุณรู้ไหมว่า นานแล้วนะที่เราไม่ได้มานั่ง อยู่ด้วยกันสองคนแบบนี้
ฮะ นั่งทุกวันนั่งทุกวัน
ผมรู้สึกว่ามัน เข้ากับบรรยากาศดีนะ
ทำไมอะ
ลมลมว่อยๆนั่งน้ำกันสองคน
ผีเหรอ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ เสีย
อ๋ออ๋อ
คือมีความสุขมากๆเลยที่ได้มานั่งแบบนี้ ถึงแม้ตอนนี้เราอาจจะเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับ
เพื่อนชายครับ
แต่ว่าในอนาคตเราก็ไม่รู้เนาะ ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ผมอยากจะบอกคุณว่าปัจจุบันนี้ผมมีความสุขมากๆเลยที่ผมได้อยู่กับคุณ มีความสุขไหมที่อยู่กับเพื่อนคนนี้
ก็ อืม